COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับในเช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 29 นะครับ โดยที่ผมจะอ่านบางข้อก็คือข้อที่ 19 ถึง 23 พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพระบุตรจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากที่จะได้เห็นพระบิดาทำเพราะสิ่งใดที่พระบิดาทำสิ่งนั้นพระบุตรจะทำเหมือนกัน เพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงแสดงให้พระบุตรเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำและพระองค์จะทรงแสดงให้พระบุตรเห็นการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกที่พวกท่านจะประหลาดใจ เพราะพระบิดาทรงทำให้คนที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาและประทานชีวิตให้อย่างไรพระบุตรก็จะให้ชีวิตแก่คนที่ท่านปรารถนาจะให้อย่างนั้น เพราะว่าพระบิดาไม่ทรงพิพากษาใครแต่ทรงมอบการพิพากษาทั้งสิ้นไว้กับพระบุตร เพื่อทุกคนจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระบุตรเหมือนที่พวกเขาถวายเกียรติแด่พระบิดาคนไหนไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบุตรคนนั้นก็ไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบิดาผู้ทรงใช้พระบุตรมา เมื่อเราใคร่ครวญในพระธรรมยอห์นบทที่ 5 นี้เราได้เห็นพระเยซูทรงทำพระราชกิจกับผู้คนมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการรักษาโรคและการทำการอัศจรรย์ เรื่องราวของพระเยซูจึงเป็นที่กล่าวขานและทำให้มีคนศรัทธาติดตามพระองค์อย่างมากมาย สิ่งนี้ทำให้กลุ่มยิวที่เคร่งศาสนาและเป็นที่ยอมรับจากประชาชนในตอนนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับและแน่นอนพวกเขาต้องการหาทางกำจัดพระเยซูไม่ว่าจะด้วยทางใดก็ตามที่พวกเขาคิดได้ เขาจึงใช้ข้อกล่าวหา2ประการเพื่อที่จะจับพระเยซู ข้อหาแรกก็คือการที่พระเยซูทำกิจต่างๆในวันสะบาโต ซึ่งในเวลานั้นเป็นการละเมิดบทบัญญัติแล้วก็อีกข้อกล่าวหาหนึ่งก็คือการที่พระเยซูทรงเรียกพระองค์เองเป็นพระบุตร แล้วก็เรียกพระเจ้าสูงสุดเป็นพระบิดาซึ่งเปรียบเสมือนการยกพระองค์เองเทียบเท่าพระเจ้านะครับในบทนี้เรายังได้เห็นวาทกรรมที่ชัดเจนที่พระเยซูทรงใช้เพื่อบ่งบอกความเป็นพระเจ้าของพระองค์ในฐานะพระบุตรที่พระบิดาส่งลงมา และความสัมพันธ์ระหว่างพระบุตรที่มีต่อพระบิดาอันเป็นหนึ่งเดียวกันรวมถึงสิทธิอำนาจที่พระบิดามอบให้พระบุตรเพื่อทำพระราชกิจต่างๆและการพิพากษามนุษย์ทุกคนในวันสุดท้ายอีกด้วย เราทุกคนต่างทราบดีนะครับว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าและสิทธิอำนาจทั้งสิ้นอยู่ในพระองค์อย่างสมบูรณ์แต่กระนั้นพระเยซูก็ยังทรงวางพระองค์เองในบทบาทที่ชัดเจนบนโลกนี้ว่าทรงเป็นพระบุตรที่พระบิดาส่งลงมา พระบุตรทรงเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา ทรงรับการสำแดงทุกอย่างจากพระบิดาและพระบุตรทรงทำตามที่พระบิดาทรงตรัสเท่านั้น พระเยซูไม่เคยทำสิ่งที่นอกเหนือจากที่พระบิดาทรงกำหนดเลย โดยว่าพระเยซูนั้นทรงเชื่อฟังและทำตามพระบิดาทุกอย่างนะครับ แผนการพระเจ้าในการไถ่จึงสำเร็จเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์แบบและพระบิดาทรงพอพระทัยในองค์พระเยซูเป็นอย่างมาก จากพระธรรมตอนนี้นะครับสิ่งที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตคริสเตียนระหว่างเรากับพระเจ้าได้ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์กับพระเจ้า ภาพของพระบุตรและพระบิดาในพระธรรมตอนนี้ก็สามารถเป็นจริงและเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเจ้าแล้ว เราทุกคนต่างถูกรับเป็นบุตรของพระเจ้า และพระบิดาก็ทรงปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับเราเสมอ พระองค์ทรงรักและทรงต้องการให้เราอยู่ในทางอันชอบธรรมของพระองค์ ประการต่อมาคือเรื่องของการอธิษฐานนะครับ พระเยซูเองยังทรงอธิษฐานต่อพระบิดาเสมอว่าจะให้พระองค์ทำสิ่งใด เราเองที่เป็นมนุษย์ที่มีความจำกัดและอ่อนแอนั้น ยิ่งต้องอธิษฐาน และทูลถามพระเยซูอยู่เสมอ ว่าพระองค์ต้องการให้เราทำสิ่งใดอย่างไร เพื่อแต่ละก้าวในชีวิตของเรานั้นจะอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอ และไม่พลาดจากทางของพระองค์ และเพื่อให้เรารู้จักและเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้ามากขึ้น ประการสุดท้ายคือการเชื่อฟังนะครับ มากกว่าความรู้ คือการเชื่อฟังและทำตาม การเชื่อฟังนำมาซึ่งการโปรดปรานและการอวยพรจากพระเจ้า เมื่อเราตั้งใจที่จะทำตามพระวจนะพระเจ้าอยู่เสมอ ชีวิตของเราจะอยู่ในทางที่ปลอดภัย และเห็นพระพรในชีวิตแน่นอนครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐานตอบสนองพระธรรมในตอนนี้ด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเปิดเผยแผนการน้ำพระทัยทุกอย่างผ่านทางสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำและผ่านพระคัมภีร์ซึ่งเป็นพระวจนะที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงนำจิตใจและจิตวิญญาณของเราทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ ผ่านทางการเชื่อฟังและทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อที่เราจะไม่พลาดในทางที่ดีและพระพรมากมายที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้เพื่อเรา ขอพระองค์ทรงประทานจิตใจที่เชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง แม้ในสิ่งที่ตัดสินใจยาก หรือสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ขอพระองค์ทรงเสริมสร้างความเชื่อวางใจอย่างสุดใจในพระองค์ ขออย่าให้เราสงสัยในความรักของพระเจ้า แต่ให้เรามั่นใจเหมือนที่บุตรเชื่อวางใจในบิดา เราก็จะขอวางใจในพระบิดาเช่นนั้น เราขออธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ